Mission start!
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
Mission complete!
มาโค ฉันขอร้องนายอีกสักเรื่องได้ไหม
ดูซีเรียสจัง มีอะไรเหรอ
ฉันคิดว่าด้วยความบ้าคลั่งของ Echo การต่อสู้ครั้งสุดท้ายน่าจะยากมาก บางที
ไม่ต้องห่วง เราจะช่วยเนโซออกมาได้อย่างปลอดภัย
ฉันเชื่อนายนะ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น นายดูแลเนโซแทนฉันได้ไหม
นายหมายถึง
เอ้ยฉันชอบเพ้อเจ้อตลอดนั่นแหละ มาโค นายจะต้องดูแลเนโซนะ เราต้องรีบออกเดินทางแล้ว เนโซรอพวกเราอยู่
Mission start!
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย ต้องอดอาหารแล้ว
แรงสังหารขั้นสุดยอด
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย บังชู เฮ้ย
Mission complete.
เนโซ จำตอนที่เธอยังเด็กและปกป้องฉันได้ไหม ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องปกป้องเธอแล้ว ขอบคุณมากๆนะ เพราะเธอฉันถึงเติบโตมาได้อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้ ได้พบกับมาโคและทุกๆคน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยออกจากแอตแลนด์เลย แต่ชีวิตของฉันกลับถูกเติมเต็มได้มากขนาดนี้ เพื่อที่จะปกป้องโลกร่วมกับทุกคน ฉันยินดีจะสละทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของฉัน
อาแจ็คพร้อมหรือยัง เราต้องออกเดินทางกันแล้ว
ไปกันเถอะ
Mission start!
มังซู เฮ้ เฮ้ มังซู เฮ้ พร้อมโจมตีแล้ว ลุย ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
ต้องอดอาหารแล้ว พร้อมโจมตีแล้ว ล ลุย
ปล่อยเนโซเดี๋ยวนี้นะ
ฉันทำให้เธอเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
อาจารย์ นี่มัน คำสาป
Mission complete.